นะคะ ไปหาพ่อมาไปหาอาจารย์มาไปหาพระอาจารย์มานะคะ ก็เลย จะต้องใช้คำว่า ไปเนี่ยที่ไม่ได้ไลฟ์เลยอะค่ะ ไปเสริมความเฮงความปังให้กับตัวเองนะคะ ให้กับตัวเจ้าของ ให้งวดนี้ให้ปังอีกว่าได้จุดธูปกะให้เลขเจ้าของเขาแน่ อาจจะแต่งตัวไม่เหมาะสมต้องขอโทษด้วยนะ งวดนี้มีแนวทางมาฝากนะคะ โอ้ใช้คำว่าแนวทางไม่ได้ มี เลขมงคลมาให้ งวดนี้มีเลขวันนี้งวดนี้มีเลขมงคลมาให้ นะคะ มีเลขมงคลมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ ไม่ขออะไรค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังก็พอนะคะ ได้ไปแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แต่ก็ฝากรัฐบาลไทยกินแล้วแบ่งเราด้วยนะคะ นี่กินแต่เจ้าของหลาย สีอ้วนอืดลืดเบิดแล้ว แบ่งให้เฮากินแน่ ประชาชนผอมโซหมดแล้ว รบกวนแบ่งประชาชนกินด้วยนะคะ มาสวัสดี 24,000 คนนะคะ เกินเป้านะคะ กะว่ามาไลฟ์เวลาเนี้ยขอสัก 5,000 คนก็ปลื้มจิตปลื้มใจแล้วนะคะ ทะลุไปยันหมื่นคนตอนนี้ไปที่ 24,500 คนแล้วนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามที่ยังเมตตาถึงแม้คนดู 25,000 คนจะมีคนเกลียดอยู่ 24,999 คนก็ตามนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเนาะก็เข้าขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันนะคะ วันนี้เรามีเลขมงคลมาให้นะคะ เป็นเลขมงคลนะจ๊ะ เป็นเลขมงคลนะ ใครได้ไปแล้วนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เอาให้ถูกรางวัลที่1งวดที่แล้วมีรีวิวนะคะ ซื้อเลขตามแนวทางที่1ให้นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ตามแนวทางที่1ให้ ถูกรางวัลที่5นะคะ ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ถูกรางวัลที่4นะคะ เยอะมากๆเลย ขอบคุณทุกรีวิวทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันนะคะ ส่วน ใครที่หนึ่งทำไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทำแก้ไขและปรับปรุง ให้นะคะ ให้จะพยายามให้มันดีที่สุดให้ตรงตามที่ทุกคนต้องการ อาจจะทำไม่ได้ ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ ใครอยากได้กล่องสุ่มเครื่องราง 299 บาทจะส่งฟรีนะคะ สุ่ม 500 บาท 200 กล่อง 1,000 บาท 20 กล่อง ขอ 1,000 บาท 20 กล่อง ขอรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่เดี๋ยวไปซื้อเป็นทอง รางวัลใหญ่ขอใส่เป็นทอง1 บาท สร้อยคอทองคำ1 บาทขอเป็นรางวัลใหญ่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อเดี๋ยวถ่ายลงหน้าเพจ ใครจะเอา CF 299 บาทจัดส่งฟรีค่ะ คือไม่รู้จะเปิดอะไรขอเปิดอันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวใครจะเอารุ่นอื่นเดี๋ยวมาไล่ให้ฟังทีหลังใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้าน1ไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพ1การันตีนะคะลูกค้าได้ของไปไม่ต่ำกว่าราคา299 บาทแน่นอน1ขอการันตีว่าลูกค้าได้ของไปจะราคาไม่ต่ำกว่า299 บาทแน่นอนค่ะ1ไลฟ์วันนี้นะคะ1หยุด7วันนะคะ แล้ว1ไลฟ์วันนี้1ไลฟ์ช่วงนี้1จะได้ไลฟ์อยู่นะคะเพราะว่ายังขึ้นไปถือศีลไม่ได้นะคะถ้าขึ้นไปถือศีลได้ก็คือจะหยุด7วันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครรอความเฮงความปังนะคะงวดนี้ต้องปังนะคะบอกได้คำเดียวว่างวดนี้ต้องปังเพราะว่า เติมของมาเต็มที่เติมเสริมความปังมาเต็มที่เลยค่ะ รับกี่กล่องดี ตอนนี้มีมา148กล่อง มีมา148กล่องนะคะทุกคนขาฟังนะกล่องสุ่มเครื่องรางลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างลูกค้าขาหนึ่งย้ำเลยนะที่หนึ่งจะใส่ไปในกล่องสุ่มนะคะอันดับแรกเลย ปีเสียเดี่ยวด้ายแดงใครยังไม่รู้ปีเสียเดี่ยวด้ายแดงคืออะไรรอฟัง ปีเสียมหาเศรษฐีแบบที่หนึ่งใส่ ปีเสียหยก ปีเสียดูดซับ ปีเสียหินถูกหวย เหรียญปู่ เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ คำหมากของอาจารย์ คำหมาก ข้าวก้นบาทและคำหมากของหลวงพ่อพัด แหวนปู่ จี้ปู่ กระเป๋าตังค์มันใส่เป็นกล่องสุ่มไม่ได้มันเป็นกล่องใหญ่กว่ามันก็รู้อยู่แล้วมันคืออะไร ในราคา299 บาทจัดส่งฟรี ในกล่องสุ่มสุ่มแจกเงิน500 บาท200 กล่อง สุ่มแจกเงิน 1,000 บาท20 กล่องรางวัลใหญ่เป็นสร้อยคอทองคำหนัก1 บาท สร้อยคอทองคำหนัก1 บาท ป๊าป๊าในตู้เซฟมีสร้อยบาทหนึ่งที่ไม่ได้ใส่ไหม
อืมเยอะแยะเลย
ขอเส้นหนึ่งได้ไหม
ได้
เพราะว่าตอนซื้อมาราคาถูกอะ เอาไปขายตอนนี้ได้กำไรมากๆเลย ซื้อมาตั้งแต่บาทละ20,000 กว่า ใครรับพิมพ์ CF 299 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ใครรับพิมพ์ CF 299 บาทจัดส่งฟรีค่ะ 3ตัวแตก อุ๊ยขอโทษ อุ๊ย10281จริงๆ3ตัวแตก
จริงเหรอ อุ้ย อุ้ย
3ตัวแตกอ่ะ3ตัวแตกอ่ะ ทุกคน ใครได้ลาวมั่ง3ตัวแตกเจาะเลยค่ะ อุ้ยพี่ตัวเดียวอีกแล้วว่ะ พี่ตัวเดียวจะ4ตัวอีกแล้วว่ะ
เวลามาจะมาสามตัวเลย
อุ้ย3ตัวแตกลาวว่ะทุกคนไปดูใครได้บ้าง วิใครได้บ้างมาเหลาเลย จริง วิขนลุกเลยอะ ออก10281ค่ะ3ตัว102ล่าง81ฟันอะไรไปอะ ฟัน1บนล่าง วิ่งบนล่าง รูดเจาะ3ตัวปัง ฉันเพิ่งไปลงมาเสร็จเองฉันเพิ่งกลับมาเองฉันเพิ่งถึงบ้านเองแก
ถึงบ้าน
ฉันเพิ่งลงของเสร็จเอง เฮ้ย เว้ย เรา3ตัวแตก ต่อสิคะรออะไร แรกก็ปังเลยแม่โอ้ยขนลุกแล้ว พรุ่งนี้ไปเที่ยวฮานอยกันนะคะพรุ่งนี้ไปเที่ยวฮานอยกันอีกนะคะต้อนรับความปังเลยอ่ะกีต้อนรับความปังเลยอ่ะ ตกใจอีหลี วิจะเป็นคักอีหลี เนาะโหบักโมบักแตง อ่ะ สวัสดี 21,600 คนดูนะคะ ชอบเลข4ค่ะ วันนี้ชอบ4เบอร์หน้ากันนี้อยากสีก็ไล่ขึ้นฮอดก็ไปหา
อย่างนี้อย่าง
ขึ้นบ่อยข้างผู้เดียวผู้ใดผู้ใดอีกแล้วผู้เดียว ขึ้นบ่อยข้างผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ดขึ้นสั้นก็
เย็ดกัน
เอ้ย
โอ้ยไหลอยู่นะ
อะไรอยู่เลยให้เรามาอยู่มาเย็ดตรงนี้ไม่ได้นะพ่อนะ แม่ไรอยู่นะ จุ๊บเมงหน่อย จุ๊บเมงก่อน
หวาน
น่ารักเหมือนเดิม จริงๆเราชอบ44นะงวดเนี้ยเชื่อไหม อุ้ยชอบ44เฉยเลยอะ
สี่ต้องมาแล้ว ต้องโดนแล้วปะ
เราน่ารักที่สุดในโลกแล้ว
อืม
ทำได้แค่ครับ เอาไปก่อนเลย เห็นไหม หางเดียว4 4 4 4หนูชอบ หวยกับปังเสียงก็หมด <laughs> โอ้พี่กระโปเจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดเสียงหนูคือจิ้งหรีดบ่ค่ะคือจิ้งหรีดห้องบ่ อย่าให้หนูทำเลยค่ะเพลงอะสงสารคนที่เขาจะต้องได้รับฟังเถอะค่ะให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่อย่าง ปกติถ้าเขามาฟังนี่คือพนผวาเลยนะคะ44เม็ดเดียวก่อนเอาไปก่อน44อ่ะให้แล้วนะ44เร็ว บันทึกไว้44ขอบคุณนะคะพี่เฉลิมชัยนะคะ ใครเซฟแล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้าน1ไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะใครทักหาลูกค้ามิจฉาชีพนะคะ แล่นสีไปเลยค่ะแล่นแล้วก็ซีซีซีแล้วก็แล่แล่แล่แล้วก็ซีซีซีโหลดค่ะถ้ามันเลือดนักสู้ค่ะถ้ามันเลือดนักสู้อยู่แล้วค่ะแล่แล่แล่แล้วก็ซีซีซีโหลดค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้มันซีมาอีหลีค่ะถ้าเบิงโหลด แล่แล้วก็ซีแล้วก็แล่แล้วก็ซีโหลดค่ะ อันนี้ภาษาอีสานนะคะถ้าเป็น ภาษากลางคือวิ่งเย้ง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 นะคะ